สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กัญก็อยู่ในป่านะคะ วันนี้กัญมาหาเห็ดค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือที่จริงมันเป็นหน้าร้อน แต่ว่าฝนมันตกบ่อยนะคะ ทำให้เห็ดมันหลงฤดู แล้วก็ออกมาให้เราเก็บกินกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องหาอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะเอามือไปเขี่ยใบไม้เลยอย่างเงี้ย มันก็จะอันตรายเกินไปนะคะ อาจจะเจองูแมงป่องตะขาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาไม้ที่มันยาวๆหน่อย เพื่อที่จะเขี่ยใบไม้ออก แล้วเราอะค่ะก็จะเห็นเห็ดนั่นเองค่ะ ดูป่านะคะ เมื่อเช้านี้ฝนเพิ่งตกไปเองนะคะ มันก็จะชื้นๆหน่อยกับการที่เห็ดจะออกนะคะ วันนี้เรามาดูว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้างค่ะทุกคน นี่เข้าป่าวันแรกนะคะ เจอแล้ว ดอกแรก เห็ดด่าน อุ๊ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่ นี่จ้า นี่ดอกเล็กๆนะคะ เอ้า ไหน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ นี่ นี่นะคะ เกือบแล้ว เนี่ย ไปแม่ โอ้โห นี่ค่ะทุกคน เห็ดหลงฤดู
เอาหมด
วิธีการเลือกเห็ด อย่างแม่นี่คือ professional แล้วนะคะ ก็คือดมก็รู้ว่าเห็ดกินได้หรือกินไม่ได้ พูดละ เหรอ เหรอ ได้กินแต่ไก่เลยเหรอ อือหือ อันนี้เห็ดด่าน เบาๆ เบาๆ เบา โอ้ นั่นไง นั่นไง แม่แดงๆ นี่เอาก่อ เหรอ
โอ้ หนาพวกมันนี่แดงนะ
เนี่ย เคลียร์ เคลียร์ อันนี้เน่าไปแล้วนะคะ นี่ มีแล้ว ไปหาที่อื่นต่อ
อย่า นั่นน่ะ ไอ้ฮะ
อุ้ย ไม้หัก ไม้หักไปแล้วทุกคน เหลือแค่นี้ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ ไปกัน ไปต่อ ต่อ ต่อ ต่อ
ไอ้เนี่ยก็มันบ่แดดนี่กันนี่ ก่อนมา โอ้ย อีฮักไปเดียวเนาะ ก่อน
แข็งว่ะ เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดหยังวะ เห็ดถ่านไฟปะ หรือยังไง มันแข็งๆ อะแม่ มันเวลาขูดปุ๊บมันเป็นสีดำเลย
เออ จ้า เห็ดถ่านไฟนะ เออ แม่นน่ะ
เอาวะ
เออ เอากะ เห็ดถ่านไฟ
อ๋อ
เก็บไปให้หมด
เอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกค่ะ สุดยอด โอ้ย มา ทุกคน ทุกคน โอ้ย ดอกใหญ่มาก โอ้โห นี่ นี่ดอกใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย สาม สี่ มา มา กลิ่น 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 กลิ่นหอมฉุยๆ นี่ ข้าว เจออีกแล้ว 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 เห็ดอะไรไม่รู้ เก็บไปก่อน ไหน โอ้โห เก็บเลยแม่ ดอกใหญ่ๆ เลย เอา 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 เนี่ย ดอกหัก อันนี้กินได้เหรอ
น้ำเข้า
อ๋อ ได้ ไป เห็ดน้ำข้าว น้ำข้าว
เดี๋ยวก็หวานหอย
<laughs>
ตะกี้เลยเองก็ส่งโลเคชั่นที่บ้าน
นี่เราเจอเห็ดสีเหลืองๆ ด้วยนะคะทุกคน ฮะ บ่ได้กิน กินไม่ได้ อ่ะ เห็ดขี้หมู